ตั้งแต่ต้นเลยนะคือไอ้คำว่ารากที่สองกับรากที่สามเนี่ยมันจะมีปัญหาความสับสนนิดนึงเนาะ ถ้าสมมติเรา สนใจ รากที่สอง รากที่สองของยี่สิบห้าเนี่ย รากที่สองของยี่สิบห้าก็คือ จำนวนที่ยก กำลังสอง แล้วได้ยี่สิบห้า ถ้าเจอคำพูดพวกนี้นะ รากที่สองของอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นรากที่สองเนี่ยรากที่สองเนี่ยต้องเป็นจำนวนที่ยกกำลังสอง รากที่สองของยี่สิบห้าก็คือจำนวนที่ยกกำลังสองเราได้ยี่สิบห้า จำนวนที่ยกกำลังสองจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบห้า จำนวนอะไรล่ะตรงเนี้ย รากที่สองมันก็คือตัวเลขตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือเลขเลขห้าอ่าโอเครากที่สองของยี่สิบห้าก็คือห้าอยู่ตัวหนึ่ง แต่มันมีอีกอันหนึ่ง ยกกำลังสองแล้วได้ยี่สิบห้าเนี่ย มันก็คือลบห้า ลบห้ากำลังสองความหมายก็คือลบห้าคูณลบห้า มันก็กลายเป็นยี่สิบห้านี่ไงเราต้องการจำนวนที่ยกกำลังสอง เราได้ตัวเลขที่เขากำหนดซึ่งพอเราได้แล้วเนี่ยตัวที่เราจะต้องการก็คือตัวที่มันอยู่ข้างใต้กำลังสองคือตัวฐาน อย่างเงี้ย อันนี้คือ concept ของคำว่ารากที่สอง รากที่สองคือจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวเลขที่กำหนดหน้าที่เราก็คือไปลองจัดรูปดูซิอะไรเนาะที่ยกกำลังสองแล้วได้ตัวเลขที่กำหนด แล้วคำตอบก็คือตัวฐาน ตรงเนี้ย นี่คือรากที่สอง นี่คือการหาค่าแบบที่หนึ่งคืออาศัยธรรมชาติของรากที่สองและรากที่สองต้องจัดรูปจำนวนที่กำหนดให้อยู่ในรูปกำลังสองให้ได้ กับอีกแบบหนึ่ง เขียนเป็นสัญลักษณ์เลย รากที่สองของยี่สิบห้า คือ เมื่อกี้เมื่อกี้มีทั้งบวกทั้งลบใช่ไหม ถ้างั้นเนี่ยรากที่สองเนี่ยครูจะใช้นี้เลย ครูจะเปลี่ยน ภาษาไทยให้เป็นสัญลักษณ์รากที่สองเขาใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวเลขที่เขากำหนดมาอยู่นี่เลย แต่มันจะมีอยู่สองค่านะ ค่าที่เป็นบวกและค่าที่เป็นลบ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีนี้นะ รากที่สองของยี่สิบห้าครูก็เปลี่ยนไอ้ตรงคำว่ารากที่สองให้เป็นสัญลักษณ์รูทอย่างนี้เลย แล้วตัวเลขที่กำหนดอยู่ข้างในแต่รากที่สองถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะได้ทั้งค่าบวกและค่าลบจากตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะอ่ะ และครูบอกว่าเครื่องมือเนี่ยของรากที่สองที่เราจะต้องมามาคำนวณนะก็คือ ต้อง จัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสอง การจัดรูปให้อยู่ในกำลังสองคือเราก็ต้องดูตัวเลขตัวนี้ว่าตัวเลขยี่สิบห้ามันก็คือห้าคูณห้าเราก็เขียนเป็นสัญลักษณ์เป็นห้ากำลังสองไอ้ข้างหลังคล้ายๆกัน เพราะไอ้ตัวลบนี่คือแปะไปข้างหน้าเฉยๆถูกไหม แล้วก็ถ้าเจอรากที่สองไอ้สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยแล้วข้างในเป็นกำลังสอง ไอ้ตัวเลขเนี่ยตัวเลขเนี่ยออกมาได้เลยกลายเป็นห้า อันนี้ก็ออกมาเป็นห้าไหมมันมีลบอยู่ข้างหน้าลบข้างหน้าก็คือแค่แค่เป็นลบเฉยๆแล้วก็ห้าแปะไว้ เอ่อเราสนใจตัวเลขที่เขากำหนด หน้าที่เราคือทำตัวเลขที่กำหนดให้เป็นการตัวเลขที่มันคูณตัวเอง ไปหาให้เจอก่อน ตัวเลขที่คูณตัวเองเนาะแล้วเราก็เขียนเป็นสัญลักษณ์กำลังสองแล้วไอ้สัญลักษณ์ของรากที่สอง กับกำลังสอง มันก็คือเจ้ากันไป ตัวเลขออกมาได้อย่างนี้ อืม โจทย์ปัญหารากที่สองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอันหนึ่งนะก็คือพีทาโกรัส เพราะพีทาโกรัสเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันคือคือ c กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่ง เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของพีทาโกรัส หรือ จะเกี่ยวข้องกับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้เพราะสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะมีสูตรไง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านมันก็คือด้านกำลังสองมันจะมีกำลังสองเกี่ยวข้อง รากที่สองมันเกี่ยวข้องกับกำลังสองนี่ หรือ จะเป็น สูตรพื้นที่หนึ่งสองคูณผลคูณ เส้น ทะแยงมุมเพราะว่าเส้นทะแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันยาวเท่ากันก็กลายเป็นสี่หนึ่งสองถ้าสมมติครูให้มัน a นะหนึ่งสองคูณด้วย a กำลังสอง มันจะเกี่ยวข้องกับสูตรสูตรคำนวณที่มันมีกำลังสองอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับรากที่สอง กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องวงกลม วงกลมเพราะสูตรของพื้นที่วงกลมอ่ะมันมีคำว่า พาย r กำลังสอง รากที่สองเกี่ยวข้องกับกำลังสอง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านคูณด้านคือด้านกำลังสองพื้นที่วงกลมมี r กำลังสองพีทาโกรัสบรรทัดสุดท้ายมันจะมี c กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวหนึ่ง อย่างเงี้ย